กอล์ฟ ฟักกลิ้งฮีโร่ ทุ่มสุดตัวซื้อบ้านให้ลูกสาวในวัย แปด ขวบค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าล่าสุดนี้ตัดสินใจ ด้วยความที่รายได้ย้ำว่าไม่อายที่จะทำกิน ในฐานะหัวหน้าครอบครัว จะอายมากกว่าถ้าต้องให้ลูกเมียเลี้ยง บันทึกไว้เดือนมีนาคม สองพันยี่สิบ เป็นเดือนที่ชีวิตของผมมาถึงจุดที่มันพีคสุดถึงขีดสุดครับ อัลบั้ม Into the New Era ที่อุตส่าห์บากบั่นทำมา สองถึงสาม ปี ได้รับ ห้า รางวัลจาก สอง สถาบัน ภายในช่วง สิบ วัน ใครจะรู้ล่ะครับว่าในวันต่อมาสถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยพลิกผันมาก ให้เดือนที่ดูรุ่งโรจน์ที่สุดของผม กลายเป็นเดือนที่เงียบเฉียบที่สุด เหมือนอย่างที่ดูไม่ค่อยดีสักพัก ผลกระทบจากสิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึง มันทำให้ผลนั้นเราทุกคนตกอยู่ในสภาพที่ไม่รู้ความหวังว่าอยู่ที่ใด เพราะมันช่างดูสิ้นหวังเหลือเกินครับ ผมเนี่ยมีวันหยุดอยู่บ้านหลายวัน หากจะนับข้อดีในเรื่องนั้นก็เป็นโอกาสที่ได้อยู่กับครอบครัว เล่นกับลูก ต่อกันดั้มหรืออ่านหนังสือที่ดองไว้นาน แต่ผมกลายเป็นคนว่างงาน ทุกวันนี้รายได้ผมแบ่งเป็นสองส่วนครับ คือรายได้ที่มาจากเพลง ตั้งแต่เพลงโฆษณาถึงงานจ้าง กับอีกทางคือจากบ้าน บอ บ้านชูใจ โปรดักชั่นเฮาส์ ซึ่งเป็นที่เล็กๆที่รับทำคลิปโฆษณาต่างๆ อันเป็นงานหลักของเบลที่ทำกับชูใจ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นรายได้ทางเดียวที่หล่อเลี้ยงบ้านเราครับ หมายความว่าทุกวันที่ผมมานอนว่างงาน ผมกำลังกินข้าวที่ลูกเมียหามาให้ผมกินทุกวัน หากจะมองเห็นข้อดีผมมองว่ามันสอนผมในเรื่องความไม่ประมาทในชีวิต แบบได้มากๆเลยครับ ทั้งกลางความสำเร็จที่มันโหมกระหน่ำเข้ามา อยู่ๆพอมันหายไป หายไปง่ายมาก คนชนะพร้อมกับพ่ายแพ้ ทุกวันนี้เจ้าตัวเองนั้นต้องบอกว่าตัดสินใจค่ะ ในการปรับเปลี่ยนความคิดแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีขึ้น ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวยังไงก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ